สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist กลับมาแล้วค่ะ น้ำเสียงสดใสมากไปพักผ่อนมาเรียบร้อย เรามาเริ่มต้นกันด้วย Pick a Card นะ หัวข้อวันนี้ของเราก็มาดู Energy กันเลยว่าความรักความสัมพันธ์ใน หนึ่ง เดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปนะคะ คือวันไหนก็ตามเนอะ เนื่องจากคลิปนี้เป็น timeless คุณมาเจอคลิปเปิ้ลเมื่อไหร่ก็คือนับจากวันที่คุณเปิดคลิปเนี่ยไป หนึ่ง เดือนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่กรณีมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วอ่ะก็เป็นความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่โสดอ่ะก็มาดูว่าจะมีใครเข้ามาไหม energy ความรักความสัมพันธ์ในหนึ่งเดือนข้างหน้าของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้ามีสี่กองให้เลือกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็มีไพ่ Romance Angel ด้วย เลือกได้เลยนะคะอ่ะเลือกได้แล้วนะ เปิ้ลเริ่มเลยนะคะ เก็บกองอื่นก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน กองแรกนะคะ เริ่มต้นกันที่ไพ่ทาโร่ก่อน ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ Emperor ว้าว หนึ่งถ้วย แล้วก็ Wheel of Fortune โอเค สำหรับคนโสดก่อนเลยเนอะ เพราะว่ามีหนึ่งถ้วยขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าใครที่แบบโสดมานานนะ รอคอยอะไรบางอย่าง ก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะ อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ กัลยาณกัลยาณมิตรใหม่ๆ เอ่อ คนที่เข้ามาจีบก็ได้เหมือนกัน เป็นไปได้ค่ะว่ายิ่งเฉพาะใครที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณช่วงนี้นะ อย่างเช่นว่าเปลี่ยนที่ทำงาน เดินทาง เปลี่ยนที่อยู่อะไรเงี้ยที่มันมีการเดินทางติดต่อไปต่างประเทศหรืออะไรก็ได้นะ เกี่ยวข้องกันมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณมากๆอย่างเงี้ยค่ะ มันมีโอกาสมากเลยที่คุณจะได้พบเจอคนคนนี้นะ แล้วมี Emperor แปลว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ถ้าเกิดคุณเดินทางไปต่างประเทศ อะไรแบบนี้เนอะ ก็มีโอกาสสูง อ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา Wheel of Fortune อ่ะ บอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานในเรื่องที่อยู่ ในเรื่องของการเดินทาง มีการแบบเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แบบให้ ให้เขาเรียกนะ สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงเนอะ คุณมีโอกาสที่จะพบเจอความรัก อ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า เอ้ย สภาพแวดล้อมฉันเหมือนเดิมเลย ไม่ได้ไปเที่ยว งานก็ทำเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะ ก็มีโอกาสค่ะที่จะมีความรักเข้ามาทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นึกออกไหม หมายถึงว่าคุณอาจจะเจอจากหน้าที่การงานแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณก็พอพบรักเนี่ย แล้วมันก็ทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะ Wheel of Fortune มันมีทิศทางว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ อ่า เป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนราศีเมษก็ได้ อาจจะเป็นแบบคนที่ เอ่อ เป็นคนแบบว่าฟอร์มฟอร์มหน่อยก็ได้นะ เออ เปิ้ลคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เกิดจากการติดต่อธุระปะปัง หรือว่าเขาเป็นคนที่ดูดี ฐานะการเงินดี ก็อาจจะเป็นลูกค้าคุณก็ได้ นึกออกปะ อาจจะเป็นเจ้านาย เป็นลูกค้า เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นชาวต่างชาติ ได้หมดเลย มีโอกาสพบเจอสูงมากอะคนโสดก็ยินดีด้วย คิดว่าคุณน่าจะได้เจอ ส่วนคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์มีอยู่แล้วอะเนอะก็ต้องบอกว่าอะคุณก็จะรักกันดีนะ ต้องบอกอย่างนี้ใครที่เพิ่งเริ่มต้นจีบๆกันอยู่นะ ก็มันก็ energy ต่อเนื่องจากคนโสดเนอะคือมันก็เป็นการที่แบบยังเริ่มเริ่มอยู่ถามว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมเปิ้ลเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้คุณเพิ่งคุยคุยกันอยู่อะเปิ้ลก็รู้สึกว่าคุณสองคนก็อาจจะยังไม่กล้าบอก บอกแบบความรู้สึกอะไรมากมายมันเหมือนแบบโยนหินถามทางเนอะอาจจะฟอร์มฟอร์มแบบรอดูท่าทีก่อนอะไรแบบนี้เพราะ Emperor ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฟอร์มเหมือนกันเออคุณลองคิดถึงคนที่แบบว่า look เป็นแบบราศีเมษแบบคนที่เป็นแบบเป็นแบบผู้นำหรือว่าคนที่แบบมีหน้ามีตาทางสังคมเนอะเขาก็ต้องกลัวเสียฟอร์มถูกป่ะถ้าเกิดมาจีบแล้วแป๊กอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเริ่มต้นค่อยๆคุยกันไปก่อนดูว่าทรงมันโอเคไหมแล้วแบบเหมือนเราเล่นด้วยไหมเราชอบเขาด้วยเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงจะเอ่อค่อยๆปริปากบอกรักอะไรแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขาก็ได้นะคะที่ฟอร์มหรือต่างคนต่างอาจจะแบบยังแบบ ยังไม่กล้าสานสัมพันธ์กันมากนึกออกปะยังเล็งๆกันอยู่ยังมองกันไปมองกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้ามันมีการเริ่มต้นละถ้ามันมีใครแบบบอกความรู้สึกให้อีกฝ่ายหนึ่งเริ่มแบบเหมือนพอจะรับรู้ได้ว่าความรู้สึกตรงกันอะเป็นไปได้สูงเลยค่ะว่ามันจะมีการพัฒนาเพราะมันมี Wheel of Fortune นะคือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใครที่เป็นแฟนกันแล้วต้องบอกงี้ใครที่เป็นแฟนกันแล้วความรักของคุณก็ยังชื่นมื่นดีอยู่นะแต่ว่าโอเคมันอาจจะเหมือนแบบว่ามีเรื่องอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณอย่างเช่นอย่างที่บอกเนอะว่าอาจจะแบบเปลี่ยนงานย้ายงานมีเกณฑ์ต้องเดินทางนู่นนี่นั่นทำให้มันเหมือนกับว่าไปโฟกัสในเรื่องการงานอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะแต่ความรักโดยรวมก็คือยังดีนะเพราะเป็นหนึ่งถ้วยนะก็คิดว่ายังไงมันก็มีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ยังรักกันดีอยู่อืมแต่ energy คนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะเปิ้ลคิดว่าส่วนใหญ่นะน่าจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มอะถ้าโสดเลยก็คือเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแต่ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีคู่กรณีมันเหมือนแบบยังคุยคุยยังดูดูเป็นคนแบบความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้เป็นแฟนกันหรือขยับอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าเป็นแฟนกันอะต้องบอกงี้นะมันมีแนวโน้มนะ Wheel of Fortune มันแปลว่ามันอาจจะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อย่างเช่นว่า คนคบคบกันคุยคุยกันอาจจะขอเป็นแฟนคนเป็นแฟนอาจจะขอแต่งงานอะไรแบบนี้คือมันจะมีการ ชัดเจนมากขึ้นมีการขยับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมากขึ้นได้ค่อนข้างดีมากเลยนะกล่องเนี้ยเป็นว่าแบบดีมากอะต่อมาเรามาดู Romance Angel บ้างค่ะ ขึ้นมาว่า Let go of control issues allow this situation to unfold naturally นะคะแปลว่าสถานการณ์นะต้องบอกคนโสดนะคุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยเขาบอกว่าปล่อยปล่อยไปนะตามสถานการณ์ค่ะเดี๋ยวคุณจะเจอเองเหมือนสถานการณ์มันจะนำพาคนคนนี้เข้ามาเองเปิ้ลคิดว่ามันเหมือนโชคชะตากำหนดอะมันอาจจะถึงเวลาของคุณแล้วก็ได้คือคุณอาจจะเหมือนแบบไม่ได้ด้วยความว่าคุณวุ่นวายในเรื่องการงานเนอะบางคนแบบเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายบ้านย้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำวุ่นวายของคุณอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นเหตุให้คุณได้เจอคนคนเนี้ยที่เข้ามาได้นะเปิ้ลไม่ได้คิดว่ามีหลายคนนะเปิ้ลคิดว่าน่าจะมีแค่คนเดียวเพราะมันเป็นหนึ่งถ้วยเนอะคนโสดอะจะมีคนแบบเข้ามาเลยโดยที่คุณไม่ได้คาดฝันซึ่ง ถามว่ามันจะพัฒนาแบบไปในทิศทางไหนไพ่ก็บอกเนอะว่าไม่ต้องรีบนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มอย่างที่บอกแหละมันเหมือนกับว่าถ้าเจอคนที่ถูกใจมันคือเหมือนแบบยังฟอร์มฟอร์มยังเก๊ๆกันอยู่คือค่อยๆเรียนรู้กันแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่มีบรรยากาศที่ดีอ่าใช้คำนี้ก็แล้วกันนะมันก็ไม่ได้แบบแย่อะไรอย่างเงี้ยส่วนคนคุยอย่างที่บอกเนอะแบบเพิ่งเพิ่งเริ่มจีบกันก็ไม่ต้องรีบกดดันตัวเองไม่ต้องรีบพัฒนาไม่ต้องรีบอะไรเนอะค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปก่อนอะไรเงี้ยแต่เปิ้ลเห็นว่าแนวโน้มมันจะมีทิศทางที่ดีใครที่ติดปัญหาอะไรนะอย่างที่เปิ้ลบอกบางคนเนอะแบบเออความรักมันก็เหมือนดีนะแต่มันอาจจะยังแบบ มีเรื่องการงานเข้ามาเกี่ยวข้องเออบางคนไปวุ่นวายเรื่องการงานเวลาอาจจะมีให้กันน้อยเพราะว่าไปแบบเออต้องมีเกณฑ์นู่นนี่นั่นแบบไปทำอย่างอื่นเนอะวุ่นวายในชีวิตอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันค่ะไม่ต้องชวนทะเลาะไม่ต้องอะไรเลยนะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองพอผ่านเดือนนี้ไปถ้าเกิดว่างานยุ่งนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายซึ่งความรักของคุณมันยังดีอยู่นึกออกปะมันไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะดีมากต่อมากองที่สองค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะมาไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ว้าวสี่ดาบ คิงถือไม้แล้วก็สองไม้ อืมความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้เปิ้ลคิดว่านะคุณอาจจะเหมือนแบบนิ่งๆกันไปหรือเปล่าสี่ดาบมันเป็นไพ่ของการพักเบรกการนิ่งๆคือที่ผ่านมาถ้ามันมีการเหมือนแบบนิ่งๆกันไปไม่ค่อยคุยคือคุยบ้างไม่คุยบ้างเพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบไปบ้างานติดงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะมีคิงถือไม้เนอะแล้วมีสองไม้คุณสองคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคือห่างเหินกันเนอะคือถ้าเกิดอยู่ไกลกันอยู่แล้วโอเคมันก็เหมือนถ้าเกิดใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปโฟกัสเรื่องงานอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เหมือนไม่ค่อยได้คุยกันอาจจะอยู่ไกลกันอย่างเช่นว่าคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรแบบนี้เนาะยิ่งทำให้การติดต่อสื่อสารมันยิ่งเงียบใหญ่เลยเพราะว่า มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องพอมีมีงานเข้ามาเป็นแบบปัจจัยเนาะก็เลยมีเวลาให้กันน้อยแล้วก็ยิ่งทำให้ห่างเหินก็เป็นไปได้ในช่วงนี้อาจจะต้องแบบใจร่มๆเอาตัวเองไปโฟกัสที่อย่างอื่นเปิ้ลคิดว่าเราอย่าไปโฟกัสความรักมากนะไปโฟกัสที่แบบการงานไปโฟกัสที่ตัวเองไปโฟกัสแบบรักตัวเองหาอะไรทำอะไรเงี้ยคุณก็จะน้อยน้อยลงส่วนใครที่แบบก่อนอันเนี้ยมันเริ่มเงียบๆไปแล้วเนาะ นะเปิ้ลก็คิดว่าให้คุณหันไปทำงานหาอะไรของคุณทำไปมันก็จะดีนะถ้าเป็นคนไกลเปิ้ลคิดว่านะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะเป็นการแบบพักเบรกแบบเขาเรียกอะไรเพราะมันไปวุ่นวายในเรื่องการงานไปเคลียร์ตัวเองไปอะไรก็ตามเนาะก่อนแล้วมันมีความแบบความไกลอ่ะเออมันอาจจะต้องรอเวลาก่อนมันอาจจะยังไม่สามารถรวดเร็วได้ในขณะนี้แบบนี้เนาะส่วนใครทะเลาะกันไปอ่ะเขาต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของการพัก ช่วงของการพักรบใช้คำนี้แล้วกันแบบต่างคนต่างไปแบบทำงานหาเงินแล้วก็เว้นระยะห่างกันใครที่อยู่บ้านเดียวกันนะมันก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะเหมือนแบบไม่ค่อยพูดคุยกันมันเหมือนเป็นสถานการณ์แบบนิ่งๆอ่ะต่างคนต่างไปทำธุระปะปังอะไรของตัวเองเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็มีมีระยะไพ่สองไม้เป็นไพ่ของการที่แบบ มีระยะถ้าไม่ใช่ทางกายที่อยู่ไกลกันเนาะก็คือทางใจแปลว่าถึงคุณจะอยู่บ้านเดียวกันนะมันก็เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของตัวเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเดือนที่นิ่งๆเนิบๆแต่เปิ้ลคิดว่าเดี๋ยวมันจะหาทางออกได้ นะ ขอดูสี่ดาบหน่อยค่ะ สี่ดาบคืออะไร อืม Hermit เปิดออกมาเป็น Hermit ก็แปลว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่แบบ เออ ต่างคนต่างแบบ ที่พักเบรกไปอะ มันอาจจะเหมือนแบบ โอเค ทะเลาะกันไป แล้วพักไปคิดทบทวนก็ได้ หรือว่าต่างคนต่างมีเรื่อง อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะ นึกออกไหม อยู่ๆก็แบบ เออ เราก็รู้สึกว่าทำไมเขาเงียบๆหายไป เพราะว่าเขาไปวุ่นวายเรื่องงาน บางคนก็ติดเรียนก็มีค่ะ บางคนก็มีเรื่องการเรียนการงานอะไรแบบนี้เนาะ ที่ต้องไปโฟกัส แล้วมันก็กลายเป็นว่าค่อยๆเฟดไป จนคุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าทำไมมัน เอ๊ะ หรือว่าเขาแบบเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆแบบ คือไม่ได้ทะเลาะกัน ทำไมเขาเงียบหายไป จริงๆ เปิ้ลเห็นว่าเขายุ่ง ยุ่งวุ่นวายกับตัวเองนะ คือคิงถือไม้กับ Hermit เนี่ยมันหมายถึงการที่เขาไปวุ่นวายกับเรื่องของตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นการงาน อ่า เรื่องการเรียน หรือเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่ทำให้เขาต้องคิดเหมือนแบบหนีเข้าถ้ำไปอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าเป็นบุคคลที่สามไหม เปิ้ลไม่ได้เห็นนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องนอยนะคะ ต่อมา อ่า Romance Angel ขึ้นมา Retreat สอดคล้องกับสี่ดาบมากเลย นี่เป็นช่วงของการพักเบรกค่ะ แปลว่าคุณสองคนอาจจะแบบ ห่างๆกันจริงๆในช่วงนี้เนอะ เพราะฉะนั้นใครที่มาดูแล้วหน่อยว่าเออแบบเงียบๆหายไปเป็นอะไรหรือเปล่า เปิ้ลคิดว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแบบหันมาโฟกัสตัวเอง คุณก็ไปโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเอง ทำสวย ทำหล่อ แล้วก็หาเวลาไปแบบเหมือนจริงจังเรื่องการงาน ไม่ต้องไปโฟกัสเขาเยอะนะ เปิ้ลว่าเขาอะน่าจะเหมือนแบบมีปัญหาส่วนตัวใช้คำนี้เนอะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องความรักหรือความสัมพันธ์นะ เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้น คือเหมือนแบบเขาก็ต้องแบบเหนื่อยจังเลย เหมือนทำงานหนักกลับบ้านก็คือเหนื่อยแล้ว ก็เลยแบบไม่ได้คุยอะไรกับคุณแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ มันเป็นช่วงของการ พักเบรกความสัมพันธ์กัน อืม เปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็นการพักเบรกความสัมพันธ์กันมากกว่า แต่ถ้าเกิดใครบอกความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไม่มีอะไรนะ คุณอาจจะแก้เคล็ดโดยการที่แบบไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะ retreat เห็นไหม จับมือกันเข้าป่าไปเลย ก็เป็นไปได้หมายว่าคุณสองคนอาจจะลางาน ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวไกลๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สานสัมพันธ์ให้มันแบบว่ามีความสดชื่นขึ้นมาบ้าง ก็เป็นไปได้ แต่เปิ้ลคิดว่าโอกาสที่เหมือนเราจะไปเที่ยวด้วยกันสองคนนะ มันน่าจะน้อยกว่าการที่แบบเหมือนเราสองคนพักเบรกความสัมพันธ์ หรือว่าต่างคนต่างไปโฟกัสตัวเองมากกว่า อืม นะ เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นมากกว่า ในหนึ่งเดือน แค่หนึ่งเดือนเองเนอะ เออ ก็ไม่ต้องนอยอะไรกันนะ ต่อมากองที่สามค่ะ มา กองที่สาม ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เก้าดาบ ว้าว เครียดเชียว Magician แล้วก็ Queen ถือดาบ อะ มีเรื่องให้คุณคิดเยอะคิดมากตอนนี้เหรอคะ คือรู้สึกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นะมันมีความเครียดความกังวลเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเครียดอะไร แต่ว่าคุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับให้รักษาสุขภาพด้วยเนอะ บางนอนไม่หลับตื่นกลางดึกอะไรแบบเนี้ย เหมือนอยากจะคุยแต่ก็ไม่กล้าคุย เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยในหนึ่งเดือนข้างหน้า เปิ้ลคิดว่ามันอาจจะมีความมีฟอร์มเนอะ Queen ถือดาบ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทะเลาะกัน หรือคุณอาจจะเหมือนแบบ เขาอาจจะหายไปหรืออะไรก็ไม่รู้เนอะ แต่ว่ามันเหมือนเราอะเครียดว่าเราอยากติดต่อสื่อสารเราอยากคุย แล้วเรารอแล้วเขาก็ไม่ทักมา ถ้าเราจะทักไปก่อนก็แบบ ฟอร์มอะนึกออกปะแบบกลัวเสียฟอร์มอะไรเงี้ยหรือว่าเราอาจจะเป็นคนประชดประชันเขาไปแล้วก็ทะเลาะกันไปคือเราอาจจะเป็นฝ่ายที่มีอีโก้แล้วไปชวนทะเลาะกับเขาก็ได้นะแล้วตอนนี้เราเลยต้องมานั่งเครียดค่ะว่าเออทำยังไงดีถึงจะกลับไปง้อได้หรือว่าจะทำยังไงถึงจะควรชวนคุยได้อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะถ้ามันไม่ใช่การทะเลาะกันแล้วเราอยากจะกลับไปง้อมันอาจจะเป็นความคิดเยอะคิดมากว่าไอ้การสื่อสารของเราเนี่ยทำไมมันความสัมพันธ์มันดูแบบเปิ้ลคิดว่าคนที่เลือกกองนี้คือความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาคือไม่ชัดเจน เป็นไม่ได้แล้วคุณต้องการความชัดเจนเพราะคุณเป็นควีนถือดาบเนอะคืออยากจะแก้ปัญหาอยากจะทำให้มันถูกต้องแต่ทำยังไงดีจะหาแบบวิธีการยังไงเพื่อทำให้ปัญหามันจบลงได้ถ้าเกิดคุณเป็นความสัมพันธ์แบบ เขาเรียกนะคลุมเครือคุณอาจจะเหมือนแบบที่ที่เครียดอะเหมือนเหมือนเราคิดหาทางออกเนอะว่าเราจะวางแผนทำยังไงดีที่แบบจะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นหรือจะทำยังไงให้ถามเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพื่อเพื่อได้คำตอบที่มันโอเคอะไรแบบเนี้ยก็ได้หรือถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์มันมีเรื่องให้คุณคิดเกี่ยวกับคนคนนี้ค่ะเหมือนมีเรื่องที่เราอยากจะถามเขาแล้วเราอาจจะเหมือนคิดอยู่เนอะว่าเราจะถามอีท่าไหนให้ไม่ทะเลาะกันให้แบบความสัมพันธ์ของเรายังไปต่อหรือว่าเฮ้ยถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่โอเคอะ เออฉันตัดตัดสินใจทำในสิ่งที่แบบชัดเจนไปเลยดีไหมหรือฉันจะ move on ดีหรือฉันจะเลิกกับเขาดีอะไรแบบเนี้ยแต่เปิ้ลคิดว่ามันอยู่ในภาวะความคิดนะคุณอาจจะยังไม่ได้กล้าโชะขนาดนั้นใช้คำนี้แล้วกันเปิ้ลคิดว่าคุณคุณยังนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยเหมือนคนเนี้ยเห็นไหมนั่งอยู่นิ่งๆแต่ว่าดูท่าทีแล้วก็เครียดซึ่งคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกบอกคู่กรณีคุณว่าแบบยังไงแต่ว่ามันเหมือนคุณต้องการการสื่อสารค่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิ้ลเปิดไพ่ให้เก้าดาบคืออะไรคะ ขอดูใบหนึ่งนะเก้าดาบคืออะไรเอ่ย Hierophant เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเครียดว่าเราอยากมี commitment นะมันคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคือถ้าเกิดว่าคนคนที่มาดูกองเนี้ยมันคิดว่าคุณอาจจะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแหละมันเป็นไพ่ดาบดาบคือเหมือนแบบเราอยากได้ความชัดเจนนึกออกปะและทุกครั้งที่เราถามคุณอาจจะเคยถามแล้วก็ได้พอถามแล้วเหมือนเขาก็ดิ้นดิ้นไปดิ้นมาแล้วมันไม่ได้คำตอบสักทีหรือว่าคุยทุกครั้งก็มีเหตุให้แบบว่าหลีกเลี่ยงหรือไม่ก็ชวนทะเลาะแล้วทำให้เรามีความเครียดในการที่จะถามเรื่องความสัมพันธ์ในการที่จะแบบมี commitment อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยมีความคิดเยอะคิดมากแบบนี้ก็ได้เนอะเออส่วนใหญ่น่าจะเป็นในเรื่อง commitment หรือว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้ว่าเขามีคู่กรณีมีแฟนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณเครียดว่าคุณจะตัดสินใจยังไงเพื่อให้ตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์หรือ move on แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเออเป็นภาวะความเครียดก็เป็นกำลังใจให้นะคะหนึ่งเดือนข้างหน้านี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดหาทางออกให้กับตัวเองอยู่นะคะอ่ะต่อมา Romance Angel ค่ะ Heart to Heart Conversation อาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้คุยกันจริงๆแหละนะ มันเลยเป็น Heart to Heart Conversation คือคุณแบบคิดเยอะคิดมากคิดถึงเขา มันเหมือนแบบเว้นห่างกันไป แล้วคุณอยากคุยอย่างที่บอกตอนแรกเนาะ เหมือนแบบอยากคุยจังเลยอะแล้วแบบไม่ได้คุยสักทีแล้วอึดอัดแบบทำยังไงดีจะอยากคุยอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งถามว่าคุณทำอะไรไหมอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะคุณเป็นควีนถือดาบเห็นไหมนั่งอยู่เฉยๆคือนิ่งๆ แล้วก็คือเหมือนแบบส่งโทรจิตไปว่าเออคิดถึงนะนู่นนี่นั่นเหมือนเขาจะรับรู้ไหมก็ต้องบอกว่ามันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเงียบแล้วใช้ใจสื่อสารเอาคือคุณใช้โทรจิตหาเขาอะไรแบบนี้เนาะอืม ซะมากกว่านะว่าแบบเออจะยังไงดีหรือว่าคือเปิ้ลคิดว่าสถานการณ์มันค่อนข้างจะนิ่งๆคือบางคนก็ยังคุยกันอยู่นะแต่คุณน่ะไม่ได้บอกให้เขารู้ว่าตอนนี้คุณกำลังคิดเยอะคิดมากคุณกำลังหาทางออกอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ของเราอะไรแบบนี้เนาะซึ่งคุณก็เหมือนคิดอยู่ในใจคนเดียวอืมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง ทบทวนอะไรค่อนข้างเยอะอืม นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะอืมส่วนถ้าเกิดเป็นคนโสดอ่ะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็อาจจะเหมือนแบบมีคนเข้ามาคุยแหละแต่คุณอ่ะกลัวคุณก็เลยเหมือนตั้งกำแพงนึกออกปะมันเหมือนกับเราก็เหมือนแบบเอ้ยเขาจะมาแบบ มาดีมาร้ายมายังไงกันแน่แล้วทำให้เราก็เลยเหมือนแบบยังไม่ได้กล้าพัฒนากับคนที่เข้ามามากมายนักอืมแต่ว่ามีโอกาสนะอันนี้คือ in case ของคนที่มีคนเข้ามานะคุณจะมีความคิดเยอะคิดมากถ้าไม่มีใครเข้ามาเลยคุณอาจจะไปแอบชอบเขาแล้วคุณอยากชวนคุยอย่างที่บอกเนอะว่าแบบอยากคุยทำยังไงดีหาวางแผนว่าทำยังไงให้คุยแล้วเขาไม่รู้ว่าเราแบบชอบอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะอ่ะต่อมากองสุดท้าย ไพ่ที่ขึ้นมา The World Queen ถือไม้ แล้วก็สิบดาบว้าว อืมไพ่ดาบทุกกองเลยนะ อืมเป็นความสัมพันธ์ที่เปิ้ลคิดว่าเป็นคนเก่าๆกลับมาก็ได้นะคือถ้าตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่วนเวียนค่ะปัญหาคาราคาซังไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับหลายๆรอบนะคุณอาจจะพยายามเยอะมากในความสัมพันธ์นี้จนคุณเหนื่อยล้ามากเนอะคือแต่เปิ้ลก็ยังเห็นว่าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ The World เป็นไพ่ของการที่ยังไงคุณก็ยังรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ที่สุดถึงแม้ว่ามันจะแบบ มันจะปัญหาเยอะอะนึกออกปะสิบดาบมันคือปัญหาอุปสรรคเยอะแล้วแต่คุณก็พยายามเยอะด้วยแล้วคุณก็เลยเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแต่ถามคุณจะเลิกกับความสัมพันธ์นี้ไหมเปิ้ลก็คิดว่าไม่นะถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเนอะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ยังจะวนเวียนแล้วก็ไปต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะคะส่วนใครที่แบบ มีการเลิกลาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไปนะเปิ้ลคิดว่ามันจะมีการวนกลับมา The World มันคือการวนกลับมาแหละถึงแม้ว่าจะมีการจบไปแล้วเนอะกลับมาเพื่ออาจจะมีการพูดคุย action บางสิ่งบางอย่างเพื่อแก้ปัญหานะแล้วไปต่อแต่ถามว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ไหมเนี่ยเปิ้ลก็ต้องบอกเปิ้ลยังคิดว่ามันอาจจะยังแก้ไม่ได้เนาะอืมสิบดาบหน่อยค่ะขอดูหน่อย สิบดาบออกมาเป็นอะไรอัศวินถือถ้วยอะมันยังไปเรื่อยๆอยู่อัศวินถือถ้วยมันเป็นไพ่ของการที่แบบไม่ได้มีการแก้ปัญหาอะไรมากมายแต่ด้วยความว่ายังมีความรักอยู่ตรงนั้นเนอะมันจะมีการกลับมาพูดคุยกันค่ะคือถ้ามันจบ มันจะวนแล้วก็กลับมาพูดคุยกันแต่ปัญหามันก็อาจจะยังแก้ไขไม่ได้ในในทันทีใช้คำนี้เนาะยังไม่สามารถแก้ไขได้ทันทีเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่วนๆอะคาราคาซังถ้ายังมีปัญหาถ้าเลิกคุยกันไปแล้วคุณแบบเออแบบนอยว่าเออมันจะยังแบบคือมันจบไปแล้วจริงๆหรือเปล่าหรือมันยังวนเวียนอยู่มันก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังเห็นว่ามันเป็นการวนนะเออถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยู่นะมันคือการวนถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุยคุยรักๆเลิกๆอ่ะมันก็ยังวนนะใช้คำนี้มันก็ยังวนมันก็ยังมีความรู้สึกผูกพันยังอยากไปต่ออยู่ดีส่วนใครที่เป็นคนโสดนะคุณมีโอกาสเจอนะคะจากหน้าที่การงานหรือว่าเจอจากออนไลน์หรือเจอจากการติดต่องานต่างประเทศ ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครหรอกเปิ้ลว่านะ เหมือนกับที่ผ่านมาเราอาจจะผ่านความผิดหวังอะไรมา แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เรายัง energy เรามันยังวนๆอยู่กับกับความเจ็บปวดหรืออะไรเดิมๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนแบบโฟกัสที่การทำงานมากกว่า ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักใหม่ ก็ไม่ต้องรีบ คนโสดอะ ถ้าเพิ่งผ่านความเจ็บปวดมา ก็ไม่ต้องรีบ คุณใช้ชีวิตทำงานอะไรของคุณไปก่อน จนคุณฮีลตัวเองได้ จนคุณรู้สึกว่าฉันรักตัวเองมากพอจนฉันมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนฝูงสังคมแล้ว ตอนนั้นแหละมันถึงจะมีคนเข้ามา ตอนนี้ไม่ต้องรีบนะคะ ส่วนใครที่แบบเออมีคู่กรณีวนๆอยู่ เปิ้ลก็คิดว่าปัญหาของคุณมันก็ยังวนๆอยู่เนาะ เออ มันยังแบบ มันเหมือนเรายังพยายามอยู่อะ ควีนถือไม้ คือเราก็ยังอยากสู้อะ นึกออกไหม อืม ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยก็ตาม ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ ต่อมา อ่า Romance Angel ออกมาบอกว่า นี่ไง Reconciliation คนเก่ากลับมาเห็นไหม Someone from your past is returning into returning to your life ก็คือคนเก่าจะมีการวนกลับมาค่ะ แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคนที่แบบคุยคุยกันอยู่เนี่ย มันก็วนไปวนมาวนไปวนมาเนาะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนแบบที่เลิกกันไปนานละ มีโอกาสค่ะที่เขาจะวนกลับมา แบบมันเหมือนยังมีความแบบอยากคุยอยู่อะ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาในเชิงเป็นความรักเลยนะ แต่เปิ้ลคิดว่าในหนึ่งเดือนอาจจะมีการติดต่อมา เพราะอัศวินถือถ้วยมันก็คือการที่กลับมาทักทายพูดคุยเป็นยังไงสบายดีไหม มีเหตุให้ต้องคุย อาจจะธุระปะปังก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะทักมาทางโซเชียลมีเดียอยู่ๆมาเจอคุณใน Facebook อะไรเงี้ย แล้วก็ทักมาถามเป็นยังไงมั่ง ไม่ได้คุยกันนานเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแฟนเก่าหรือว่าคนคุยเก่านานๆนะ อืม คนโสดก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะที่คนเก่าจะกลับมาเหมือนกันเนาะ คนเก่าในที่เนี้ยก็อย่างที่บอกแหละ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่าได้หมดนะ มันไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นคนรักที่ อืม แต่ว่ามันก็น่าจะเหมือนเป็นคนรักนั่นแหละ เพราะมันเป็นสิบดาบ คนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจเนาะ แบบกลับเข้ามาทักทาย แต่มันไม่ได้ energy ว่า ถ้าเป็นคนเก่าแบบที่ทำให้คุณเสียใจ energy เนี่ยมันไม่ได้แบบกลับมาเพื่อขอคืนดีนะ มันเหมือนกลับมาพูดคุยทักทายอะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณเหมือนแบบหวนกลับไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆได้เหมือนกัน อืม แต่ถ้าใครวังวนอยู่ในแบบยังไม่ได้เลิกขาดยังแบบยังเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปมันก็จะเป็นวนๆแบบนี้นะคะ โอเคอะจบไปแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้งสี่กองสำหรับ pick a card วันนี้หวังว่าจะชอบกันยังไง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันได้ ใครอยากสมัครสมาชิก Member เปิ้ลมีแล้วคะ หนูเปิ้ล Family นะ เดือนละ ห้าสิบ บาทค่ะ จะสามารถดูดวงได้ หนึ่งคำถามต่อ หนึ่ง เดือนอ่ะเพราะฉะนั้นใครมีคำถามอยากจะดูดวง คุณแค่สมัครอ่ะ ห้าสิบ บาท คุณก็ได้ดูดวงหนึ่งคำถามนะ ซึ่งคุ้มมาก แล้วมันก็มีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกนะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะ แต่ว่าโอเคเราถือว่าถือว่าเราได้ดูดวงหนึ่งคำถามก็คือคุ้มแล้วสำหรับเดือนนั้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถสมัครกดลิงก์ข้างล่างได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ